กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับชั่วโมงเกษตรนะครับช่วงนี้ยังอยู่กับผมสถาพรเรียป่าเช่นเคยนะครับช่วงนี้มาต่อกันเลยนะครับนายกรัฐมนตรีครับมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหายางพาราและขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ในขอบเขตด้วยครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.ครับมอบให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำเรื่องการแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำมาประชุมหาทางแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนพร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนในการแก้ปัญหาด้วยการพูดคุยและหารือร่วมกันเพื่อการแก้ปัญหาที่ถูกจุดส่วนกลุ่มที่ไม่ใช่เกษตรกรก็ขอความร่วมมืออย่าชุมนุมเพราะจะส่งผลกระทบต่อประชาชนและการท่องเที่ยวโดยรัฐบาลมีความเป็นห่วงเหตุการณ์รุนแรงแต่ก็ย้ำว่าเจ้าหน้าที่จะใช้ความอดทนในการดูแลและไม่อยากเห็นประเด็นความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจกลายเป็นประเด็นอื่นที่จะแก้ปัญหาได้ยากส่วนสถานการณ์ปิดเส้นทางรถไฟกระทรวงคมนาคมได้ดูแลแล้วส่วนกรณีผู้ชุมนุมครับที่ทำเกินขอบเขตของกฎหมายก็มีความจำเป็นต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเช่นเดียวกัน ทีนี้ราคาของยางพาราก็จะต้องมีการพูดคุยและวิเคราะห์ถึงต้นทุนที่จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้แต่ราคาที่เสนอมานั้นมองว่าสูงเกินไปเพราะจะต้องให้สอดคล้องกับราคาตลาดโลกนอกจากนี้ก็ต้องวางแนวทางในการแก้ปัญหาระยะยาวทั้งการพัฒนางานด้านการวิจัยการส่งเสริมการแปรรูปเพื่อลดต้นทุนป้องกันการเกิดปัญหาซ้ำขึ้นมาอีกส่วนที่มีการเปรียบเทียบราคายางกับการจำนำข้าวนั้นนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าโครงการรับจำนำข้าวเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นแต่ราคายางมีมาตรการดูแลตลอดเวลาจึงย้ำว่ารัฐบาลดูแลเกษตรกรทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกันครับโดยนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงภาพรวมการส่งออกที่ได้รับผลกระทบทำให้เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านก็มีตัวเลขลดลงเช่นกันจึงต้องมีการพัฒนาทั้งการหาตลาดใหม่การให้กระทรวงพาณิชย์พูดคุยกับผู้ส่งออกรายอุตสาหกรรมรวมถึงการใช้แนวทางการเจรจาระหว่างประเทศเพื่อพัฒนาการส่งออกของไทยต่อไปครับ มาต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันบ้างครับเปิดเผยนะครับว่าคณะกรรมการบริหารกิจการขององค์การสวนยางเห็นชอบสนับสนุนให้เกษตรกรแปรรูปยางจำหน่ายโดยตรงให้กับทางโรงงานครับแทนการขายยางก้อนถ้วยและก็น้ำยางที่เกษตรกรยังมีปัญหาถูกกดราคากันอยู่พร้อมทั้งอาจจะต้องยกเลิกเก็บเงินสงเคราะห์ยางที่เรียกเก็บจากผู้ส่งออกเป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อให้เงินก้อนดังกล่าวนี้นะครับกลับไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรครับ นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารกิจการองค์การสวนยางหรืออสย ว่าการแก้ปัญหาราคายางพาราเบื้องต้นร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องยกเลิกเก็บเงินสงเคราะห์ยางพาราหรือเงินเซสซึ่งเป็นเงินที่เรียกเก็บจากผู้ส่งออกยางพาราเป็นการชั่วคราวเพื่อเงินเซสเหล่านั้น คืนกลับไปช่วยเหลือเกษตรกรที่มีปัญหาอยู่ครับโดยวิธีการดังกล่าวในอดีตเคยดำเนินการมาแล้วซึ่งหยุดพักการเก็บเป็นเวลา หก เดือนเพราะว่าประสบผลสำเร็จนะครับราคายางปรับตัวสูงขึ้นเป็นที่พอใจของเกษตรกรโดยจะนำเรื่องเข้าหารือกับสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือสกยที่เป็นหน่วยงานจัดเก็บเงินเซสโดยตรงในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้นะครับซึ่งการจัดเก็บเงินเซสดังกล่าวปัจจุบันใช้เป็นระบบขั้นบันไดตามราคายางในตลาดตั้งแต่ สองถึงห้า บาทต่อกิโลกรัมปัจจุบันมีการจัดเก็บที่อัตรา สอง บาทต่อกิโลกรัมโดยเงินทั้งหมดนะครับจะใช้เพื่อบริหารจัดการช่วยเหลือเกษตรกรและวิจัยยางเป็นหลักซึ่งแม้ตามระเบียบการจัดเก็บเงินเซสจะเก็บเงิน จากผู้ส่งออกหรือว่าผู้ประกอบการแต่ว่าในทางปฏิบัตินะครับผู้ส่งออกได้ผลักภาระให้กับเกษตรกรแทนดังนั้นหากไม่มีการจัดเก็บดังกล่าวรัฐบาลก็หวังว่าราคายางที่เกษตรกรได้รับจะบวกเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าเรื่องนี้ครับต้องหารือกันอีกครั้งเพื่อกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสมกันต่อไปนอกจากนี้ที่ประชุมบอร์ดของอสยเห็นชอบสนับสนุนเกษตรกรแปรรูปยางขั้นต้นเพื่อจำหน่ายโดยตรงให้กับโรงงานแทนการขายยางก้อนถ้วยและก็น้ำยางที่เกษตรกรยังมีปัญหาถูกกดราคาโดยอสยจะเปิดโรงงานอัดยางแท่งหรือว่า เอส ที อาร์ ยี่สิบ ที่จังหวัดนครพนมอุดรธานีและศรีสะเกษในกำลังการผลิตรวม หกหมื่น ตันต่อปีรวมทั้งจะหารือกับตลาดรับซื้อให้กับเกษตรกรด้วยทั้งนี้การจำหน่ายยางก้อนถ้วยเพื่อเข้าโรงงานของเอกชนที่เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ในประเทศนั้นพบว่าภาคเอกชนปฏิเสธเนื่องจากไม่มั่นใจในคุณภาพยางและความต่อเนื่องของการผลิตของเกษตรกรดังนั้นหากมีการแปรรูปเป็นยางแท่งจะส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ที่สูงขึ้นและยังมีแหล่งจำหน่ายได้ด้วยโดยอสยจะรับจ้างในราคากิโลกรัมละ หกบาทเก้าสิบสตางค์และจะพิจารณานำยางในสต็อกมาทำถนนซึ่งผลการวิจัยจะแล้วเสร็จในสิ้นเดือนนี้นะครับพร้อมทั้งได้หารือกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อใช้ทำยางปูพื้นกันกระแทกในสนามแข่งต่างๆเป็นต้นซึ่งจะนำผลการหารือดังกล่าวเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองที่มีนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิจารณาด้วยสำหรับข้อเรียกร้องของเกษตรกรเพื่อให้ได้ราคายางพาราอยู่ในระดับราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั้นคงไม่สามารถรับได้เพราะราคาในตลาดโลกยังมีแนวโน้มปรับตัวลดลงตามภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัวและจะไม่มีการอุดหนุนด้วยวิธีการเหล่านี้ซึ่งการเจรจาและแก้ไขปัญหาจะเป็นไปตามแนวทางที่ทางคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือว่ากนยได้เห็นชอบไว้ก่อนหน้านี้ก็คือจะมีการสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรโดยตรงโดยจ่ายเป็นเงินสดไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทสนับสนุนให้ปลูกพืชแซมเพื่อเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรสนับสนุนการโค่นยางเก่าอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเพื่อปริมาณยางและทำให้ราคายางมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ไปสอดคล้องกับข้อเสนอแนะของประธานคณะทำงานเศรษฐกิจมหภาคการเงินการคลังสภาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่ระบุว่าหากภาครัฐปรับลดการเก็บเงินสงเคราะห์ปลูกยางพารากิโลกรัมละ ห้า บาทให้เท่ากับมาเลเซียคือบาท สี่สิบ สตางค์จะช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างแน่นอนนะครับทางนายอุทัยสอนหลักทรัพย์ประธานคณะทำงานเศรษฐกิจมหภาคการเงินการคลังสภาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็บอกว่า จากกรณีเกษตรกรเรียกร้องให้ปรับราคายางให้สูงถึงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเนื่องจากรัฐบาลไม่มีงบประมาณและต้องคำนึงถึงราคาในตลาดโลกด้วยพร้อมเสนอให้รัฐบาลวางโครงสร้างในกลุ่มประเทศอาเซียนแปดประเทศที่ปลูกยางให้ลดการจ่ายเงินสงเคราะห์ปลูกยางหรือว่าเงินเซสให้เท่ากันทั้งหมด เนื่องจากขณะนี้รัฐบาลเก็บเงินสูงถึงห้าบาท แล้วก็ให้ยึดราคาของมาเลเซียเป็นมาตรฐานก็คือบาทสี่สิบสตางค์ก็จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้ครับหรือว่าหากพบกันครึ่งทางก็คือกิโลกรัมละแปดสิบบาทเกษตรกรก็อยู่ได้เช่นกันพร้อมกันนี้ยังขอให้ตลาดร่วมทุนยางพาราออกมาแทรกแซงตลาดให้อีกด้วยโดยนายอุทัยยังกล่าวเพิ่มเติมว่าการปลูกยางไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ภาคใต้เท่านั้นนะครับล่าสุดมีการปลูกทุกภาคทั่วประเทศแล้วจึงกังวลว่าหากไม่มีข้อยุติและเกษตรกรออกมาชุมนุมครั้งใหญ่สามกันยายนนี้จะทำให้ประเทศชาติเดือดร้อนได้อย่างแน่นอน ทางด้านหอการค้านะครับออกมาแนะรัฐบาลให้เข้าไปแทรกแซงราคายางพาราในส่วนต่างพร้อมพัฒนาอุตสาหกรรมยางแก้ไขปัญหาในระยะยาวด้วยในอาจพิสารวานิชคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์และผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้พูดถึงการชุมนุมเรียกร้องของชาวสวนยางพาราว่าหอการค้าไทยมองว่ารัฐบาลควรเข้าไปแทรกแซงราคาให้เร็วที่สุดโดยแทรกแซงราคาส่วนต่างเนื่องจากหากรัฐบาลแทรกแซงราคายางพาราทั้งหมด งบประมาณของรัฐจะมีไม่เพียงพอพร้อมทั้งเห็นควรดำเนินการควบคู่กับการแก้ไขปัญหาราคายางพาราระยะยาวเน้นพัฒนาอุตสาหกรรมกลางน้ำและปลายน้ำโดยในเฉพาะพื้นที่ปลูกยางพาราหนาแน่นทั้งภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือและร่วมมือกับภาคเอกชนจะตั้งนิคมอุตสาหกรรมยางรับกับมาเลเซียให้มีการพัฒนายางให้มีราคาที่สูงขึ้นด้วยครับ มาต่อกันที่รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะครับล่าสุดก็ออกมายืนยันนะครับว่าการเจรจากับม็อบสวนยางไม่ล้มเหลวนะครับโดยกลุ่มเกษตรกรผู้ชุมนุมพอใจราคายางแผ่นดิบที่เสนอครับโดยรัฐบาลจะดูแลราคายางแผ่นดิบให้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมแต่ว่าเหตุการณ์บานปลายที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นเกิดจากวัยรุ่นที่ไม่ใช่เกษตรกรในพื้นที่ครับ นายสุพรอัฏฐาวงศ์รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองก็บอกว่ารัฐบาลจะพยายามใช้วิธีการเจรจากับกลุ่มชาวสวนยางจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ยังคงปิดถนนและเส้นทางรถไฟซึ่งเป็นกลุ่มนอกพื้นที่ไม่ใช่เกษตรกรชาวสวนยางที่ออกมาเรียกร้องเพราะจากการหารือร่วมกันเมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมามีข้อตกลงกันว่ารัฐบาลจะดูแลราคายางแผ่นดิบไม่ให้ต่ำกว่ากิโลกรัมละ แปดสิบ บาทซึ่งเกษตรกรพอใจและสลายการชุมนุมแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีการปิดทางเดินของรถไฟนั้นนะครับก็เป็นการสร้างสถานการณ์จากกลุ่มอื่นๆพร้อมกันนี้อยากให้สสในพื้นที่ร่วมมือกันแก้ปัญหาให้กับประชาชนแล้วก็ยืนยันว่านายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมเพราะเน้นการเจรจาแต่หากการชุมนุมกระทบต่อการสัญจรและเกินขอบเขตของกฎหมายเจ้าหน้าที่ต้องบังคับใช้กฎหมายตามขั้นตอนอย่างไรก็ตามขณะนี้ต้องหาแนวทางเปิดเส้นทางรถไฟให้ได้ก่อนเพราะกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนและเศรษฐกิจทางภาคใต้ โดยนายสุพรยังกล่าวด้วยว่าจะประเมินสถานการณ์การลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งและจากการที่มีข่าวว่าการเจรจาล้มเหลวยืนยันว่าการเจรจานั้นไม่ได้ล้มเหลวเพราะได้มีมติเป็นที่พอใจของเกษตรกรและเตรียมนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางแห่งชาติรวมถึงการพิจารณามาตรการดูแลชาวสวนยางภาคอื่นๆให้เป็นไปแนวทางเดียวกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการชุมนุมทั่วประเทศวันที่สามกันยายนนี้นะครับขณะที่กลุ่มชาวสวนยางและผู้นำท้องถิ่นในอำเภอชะอวดได้ออกแถลงการในนามกลุ่มชะอวดรักสงบได้ขอเวลาในการเข้าเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงปิดถนนทั้งสามจุดเพื่อขอให้สลายการชุมนุมเปิดเส้นทางการจราจรทั้งทางรถไฟและรถยนต์โดยบอกว่าพอใจกับข้อเสนอของรัฐบาลและกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องเดิมได้สลายการชุมนุมไปหมดแล้วเหลือเพียงกลุ่มวัยรุ่นบางส่วนที่ออกมาปิดถนนเพิ่มเติมรวมทั้งเส้นทางรถไฟที่มาจากต่างพื้นที่จึงขอให้เปิดการจราจรหากไม่ยินยอมชาวชะอวดจะรวมตัวกันขับไล่ผู้ประท้วงปิดถนนออกไปจากพื้นที่ชะอวดทันทีนะครับทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็กล่าวถึงปัญหาการที่กลุ่มผู้ชุมนุมเกษตรกรชาวสวนยางปิดถนนในจังหวัดนครศรีธรรมราชว่ารัฐบาลนั้นอาจจะได้รับข้อมูลคลาดเคลื่อนต่อการชุมนุมของเกษตรกรชาวสวนยางส่งผลต่อการประเมินสถานการณ์เพื่อแก้ปัญหาครับส่วนตัวก็มองว่ากลุ่มผู้ชุมนุมน่าจะยุติการชุมนุมได้ยากเพราะมีบางกลุ่มรอเวลาสร้างความขัดแย้งมานานแล้วพร้อมกันนี้ได้ตั้งข้อสังเกตยุทธวิธีการปลุกระดมว่าจะมีการชุมนุมของเกษตรกรชาวสวนยางวันที่สามกันยายนนี้แต่ส่วนตัวไม่ต้องการให้ปัญหาบานปลายและเห็นใจเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องทำงานกันอย่างหนักอีกทั้งก็ยอมรับว่าเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการจัดตั้งบางส่วนและบางส่วนเป็นผู้เดือดร้อนจริงแต่เชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังมีความเชื่อมั่นต่อนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลอยู่ครับ ในขณะที่นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวถึงการชุมนุมปิดถนนของชาวสวนยางจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำว่ารัฐบาลยืนยันที่จะให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนโดยจะมีมาตรการบรรเทาปัญหารัฐบาลจริงใจต่อการแก้ปัญหาแต่เนื่องจากว่าต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่กระทบกับราคายางในตลาดโลกจึงทำให้การแก้ปัญหามีความลำบากโดยมองว่าฝ่ายค้านมีความพยายามครับที่จะนำมาเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อโจมตีรัฐบาลด้วย ส่วนทางด้านนายชวนนท์อินทรโกมาลย์สุตสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็กล่าวถึงกรณีนายกรัฐมนตรีอ้างรัฐบาลไม่สามารถตอบสนองความต้องการของชาวสวนยางทั่วประเทศได้เนื่องจากต้องอิงกับราคาตลาดโลกรวมถึงอ้างปริมาณผลผลิตที่น้อยจึงไม่สามารถจะดึงราคายางพาราได้ว่าคำพูดของนายกนั้นแสดงให้เห็นว่านายกไม่เข้าใจกลไกทางด้านการตลาดและเป็นการพูดที่ขัดต่อข้อเท็จจริงหลักวิชาการหรือแม้แต่ความรู้สึกของคนทั่วไปเพราะไทยเป็นผู้ส่งออกยางพาราอันดับหนึ่งของโลกมาต่อเนื่องกันนานนับสิบปีนอกจากนี้ผลผลิตของประเทศไทยยังเป็นอันดับหนึ่งในโลกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีผลผลิตมากถึง สามล้านสี่แสนตันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผลผลิตถึง สามล้านหกแสนตันซึ่งเป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอดรวมทั้งไทยยังเป็นประเทศที่มีการผลิตยางพาราต่อไร่สูงเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลกด้วย นอกจากนี้นายชวนนท์ยังกล่าวต่อไปนะครับว่าหากรัฐบาลเข้าใจในวิธีการดำเนินการสร้างอำนาจต่อรองการเจรจากับกลุ่มผู้ส่งออกรายใหญ่ซึ่งมีอยู่เพียงไม่กี่รายก็สามารถที่จะพยุงราคาให้สูงขึ้นได้ เพราะประเทศไทยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดจึงสามารถที่จะเป็นผู้ที่มีบทบาทในการกำหนดราคาในตลาดโลกได้ซึ่งตรงกันข้ามกับคำพูดของนายกอย่างสิ้นเชิงครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความเคลื่อนไหวของเกษตรกรชาวสวนยางในหลายจังหวัดครับที่เตรียมประกาศจะออกมาร่วมชุมนุมใหญ่กันในวันที่สามกันยายนที่จะถึงนี้เพื่อกดดันให้รัฐบาลแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำครับ นายศักดิ์สฤษดิ์ศรีประสาทผู้ประสานงานชาวสวนยางจังหวัดตรังบอกว่าในฐานะผู้ประสานงานชาวสวนยางจังหวัดตรังได้นำมวลชนในพื้นที่อำเภอห้วยยอดกว่าร้อยคนนะฮะรวมทั้งข้าวสารและน้ำดื่มไปบริจาคให้กับม็อบชาวสวนยางที่ประท้วงบริเวณหนองหงส์อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นผู้ได้รับผลกระทบเรื่องยางพาราตกต่ำเช่นกันจึงเรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางเพราะตั้งแต่รัฐบาลบริหารประเทศมาราคาพืชผลทางด้านการเกษตรก็ตกต่ำมาก โดยทำให้ชาวสวนยางที่เป็นผู้ประกอบการนั้นไม่มีเงินมาจ้างลูกจ้างก็ต้องปลดลูกจ้างออกและยังต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆอีกมากมายซึ่งก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นเองแม้ที่ผ่านมาครับจะมีการไปยื่นหนังสือยังจังหวัดและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องจากส่วนกลางแล้วก็ตามแต่เรื่องก็เงียบหายไปซึ่งแสดงถึงความไม่จริงใจในการแก้ปัญหาของรัฐบาลครับ ส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายสุพรอัฏฐาวงศ์รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีไปเจรจากับม็อบสวนยาง โดยส่วนตัวแล้วตนไม่เชื่อถือนายสุพรเพราะเวลามีม็อบที่ไหนนายสุพรมักจะอาสาไปทุกทีและรับปากทุกเรื่องแต่ไม่เคยจะมีความคืบหน้าซึ่งทางกลุ่มผู้ชุมนุมขอดูท่าทีของรัฐบาลหากไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ม็อบชาวสวนยางทั่วประเทศทั้งเหนืออีสานกลางใต้จะยกระดับการชุมนุมเพื่อเป็นการกดดันรัฐบาลโดยในส่วนของจังหวัดตรังก็มีการชุมนุมแบบดาวกระจายในวันที่สามกันยายนที่จะถึงนี้ด้วยครับ ด้านแกนนำเกษตรกรผู้ปลูกยางในจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็ยืนยันว่าพร้อมเคลื่อนขบวนนะฮะกว่า สองพัน คนออกมาร่วมชุมนุมกับเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราในเขตพื้นที่ภาคอีสานที่อำเภอสี่คิ้วจังหวัดนครราชสีมา สาม กันยายนนี้เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาราคายางตามข้อเรียกร้องของเกษตรกรและจะชุมนุมไปจนกว่ารัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือนะครับ นายอัครวัฒน์กิติพงษ์ภากรกรรมการเครือข่ายชาวสวนยางจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยนายเรวัตศรีนรงค์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ด้านนายอดิศาจันมณีประธานสหกรณ์กองทุนสวนยางจังหวัดบุรีรัมย์และตัวแทนอีกหลายคนครับได้ออกมายืนยันหลังจากกลุ่มแกนนำเกษตรกรได้มีการประชุมหารือเห็นชอบร่วมกันที่จะร่วมกับเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราในเขตพื้นที่จังหวัดกว่า สองพัน คนและจากเกษตรกรผู้ปลูกยางกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน พื้นที่ปลูกมากกว่า สองแสนหกพัน ไร่ จะเดินทางไปร่วมชุมนุมเคลื่อนไหวกดดันเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาราคายางตกต่ำกับกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกยางในเขตพื้นที่ภาคอีสานที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาวันที่ สาม กันยายนนี้ตามที่แกนนำเครือข่ายหลายจังหวัดได้ประสานกันไปแล้วก่อนหน้านี้ครับก็คาดว่าจะมีเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราทั้งภาคอีสานไปร่วมชุมนุมไม่น้อยกว่า สามหมื่น คนเนื่องจากไม่พอใจรัฐบาลครับหลังจากตัวแทนกลุ่มได้ยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือมาแล้วหลายครั้งแต่รัฐบาลกลับเพิกเฉยไม่สนใจแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรมาอย่างยาวนานกว่า สอง เดือนซึ่งจะมีการชุมนุมกันไปจนกว่ารัฐบาลจะเข้ามาช่วยเหลือและแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรโดยการประกันราคายางแผ่นในกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหนึ่งบาทอย่างไม่มีเงื่อนไขตามข้อเรียกร้องของเกษตรกรนั่นเองครับพร้อมกันนี้การนำเครือข่ายเกษตรกรยังเห็นตรงกันว่ารัฐบาลไม่ควรจะยื้อเวลาในการช่วยเหลือเพราะเกษตรกรได้ให้เวลารัฐบาลในการแก้ปัญหาราคายางตกต่ำมาแล้วแต่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจนทำให้เกษตรกรผู้ปลูกยางทนกันไม่ไหวครับพร้อมใจกันจะไปรวมตัวการชุมนุมนะครับกับกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกยางภาคอีสานกดดันรัฐบาลที่อำเภอสีคิ้วสามกันยายนนี้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้เกษตรกรได้เรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือประกันราคายางเกษตรกรอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ก็ไม่เป็นผลครับแล้วก็ย้ำว่ารัฐบาลไม่ควรนำปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรมาโยงกับประเด็นการเมืองควรคำนึงถึงความทุกข์ร้อนของประชาชนและเกษตรกรมากกว่า เช่นเดียวกับนายเพิกเลิศวังพงศ์ ประธานชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนยางจังหวัดจันทบุรีและประธานชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยก็เห็นว่าการที่รัฐบาลประกันราคายางกิโลกรัมละแปดสิบบาทนั้นไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาแล้วก็เสนอว่ารัฐบาลควรกำหนดให้เรื่องยางพาราเป็นวาระแห่งชาติ ให้หน่วยงานราชการทุกแห่งใช้ยางพาราในการก่อสร้างทุกชนิดเพื่อส่งเสริมมูลค่ายางพาราให้มากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับพักกันอีกสักครู่หนึ่งก่อนในช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับชั่วโมงเกษตรครับ